เนี่ยพูดแบบเมื่อกี้
ก็ แจ๋ว
อะไรแจ๋วครับ หืม อะไรแจ๋วน้องคุณ ส้มโออ่ะลูก อืม
แจ๋วมากมากเลย
เนี่ยนะส้มโอเนี่ยเหรอครับ มันอร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ
อร่อย มันไม่หวาน มันหวานแค่นี้ไง
ไม่เล่นไม่เล่นดิ
เอานี่ไหม เต็ง
ไม่ได้อันนี้แม่ต้องอ้ำเอง มาเดี๋ยวแม่หยิบอ้ำเอง น้องคุณอ้ำเถอะลูก
ค่ะ
เป็นไงมั่ง
แจ๋ว
แจ๋วเลยเหรอ
จะไปนู่นเลย
อร่อยไหมเนี่ย
ขาย
ขายเลยเหรอ
หนูขาย
ขายส้มโอเหรอครับ มาแม่อ้ำมั่ง
เอานี่ไหมครับ
เอาครับ ขอบคุณครับลูกครับ อืม
หนูขายส้มโอ
อร่อยจัง
หนูขายส้มโอ
อือฮึ
หนูขายส้มโอครับ
ครับผม ขายแพงไหมลูก
ขายแพงกินได้
ขายแพง ขายแพง
กินได้ไอ้ใช่ของกิน
อืม
ไอ้ใช่ของรถ ไอ้ใช่ของกินคือ อ้ำหนัง
อืม
อ้ำหนัง
อืม อร่อยไหมครับ
อร่อย นี่ไปซื้อที่ไหนมา
ไปซื้อมาจากไร่คุณตาลูกคุณตาเอามาให้จากอัมพวา อร่อยไหมครับ
ตรงไหน
อัมพวาไงลูกที่เราไป
ตรงออฟฟิศ
ไม่ใช่ที่เราไปดูหิ่งห้อย
ตกไหน
เราล่องเรือไปไงไม่ตกหรอกลูกเรานั่งบนเรือไปดูหิ่งห้อย
ผมตกไหม
ฝนไม่ตกครับ
ผมตกที่เรือ
ฝนตกที่เรือน้องคุณจำได้เหรอลูก
ทำไม่ได้
จำไม่ได้แล้วน้องคุณบอกได้ไงว่าฝนตก
เอาไหนครับ
เอาอันนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับลูกขายยังไงเนี่ย
ขายจิ๊บจิ๊บ
<laughs> อืม
หนูกัด
อืมเก่งครับ
แม่ไอ้กัด ที่หก มีรถมีไฟ รถมีไฟ
อือฮึ โอ้ยมือปิดปากด้วย
มันมีน้ำพริกเผ็ด เผ็ด
ใช่ใช่
หนูกินน้ำพริกได้
โอ้เก่งมากเลยแล้วน้องคุณ
เฮ้ยนกมาแล้ว
ตัวเบ้อเร่อเลยเนาะ อุ้ยไปดูจิ๊บจิ๊บกันดีกว่าน้ำมา bye bye ก่อนมา bye bye กล้องก่อน
บ๊ายบาย
bye bye กล้องตรงนี้ครับ
หาย
โอเค